สวัสดีเพื่อนๆ ตอนนี้เราถอนกล้าเรียบร้อยแล้วครับ ใช้คนงานมาถอนกล้านะครับ ถอนกล้าสองวันในสามร้อยมัดครับก็ ฝีมือดีครับพอสมควรนะครับ ถอนสามคนครับ ก็เราจะเอาไปดำแปลงใหญ่ครับตอนนี้ แปลงเล็กสองงานเราก็จะเอาไปดำก่อนครับตอนนี้จะให้ดูเรามัด ถอนกล้าต้องปาดใบกล้าอ่อนครับ ปาดให้มันเหลือยาวๆหน่อยเออพอน้ำมันลึกโน้นกระหาด เหลือยาวไว้ก่อนอืม จะได้อย่างน้ำลึกได้การปาดใบกล้าก็ต้องมีเทคนิคนะครับปาดยาวไว้ก่อนครับเพราะว่ามันทำยาวได้ ถ้าทำสั้นแล้วมันจะทำยาวไม่ได้ครับ เพราะว่ามีที่น้ำลึกครับ เราปาดใบกล้าเพื่อจะไม่ให้ เวลาดำแล้วไม่ล้มแล้วก็ ล้มพอลมซัดแล้วก็มันสามารถจะ ข้าวฟื้นตัวง่ายครับคายน้ำ ต้นกล้าแข็งแรงครับ นี่คือแปลงกล้าของเรานะครับ เวลาหว่านปุ๋ยแล้วมันก็จะงามครับ มีคนมาขอซื้อนะครับกล้านี่หายากนะครับ มีคนต้องการนะครับปีกายเราลำบากเราไม่ได้หว่านกล้าไว้เราแก้ปัญหาตรงที่ ต้องหว่านกล้าเตรียมไว้แซมข้าวบ้างนะครับ บางทีฝนตกชุกฝนชุมก็ มีน้ำเจิ่งนองแล้วก็ เอากล้าไปดำเราจะได้มากผลมากกว่า ผลผลิตจะดีนะครับ